สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ผู้ติดคอมสแลป bigglive บอกครับ วันนี้เราจะมารีวิวถึงเรื่องที่ประทับใจและไม่ประทับใจกับกล้องตัวใหม่ของผมนะครับ ที่ผมเลือกมาใช้เกี่ยวกับการใช้งานในช่องและก็งานประจำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งนี้ Canon นะครับ EOS R ห้าสิบ ตัวจิ้วแบบนี้นั่นเองครับ ที่จริงผมไม่ได้เลือกว่ามันเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุด แต่เราได้ศึกษามาจากการรีวิว และก็การทดลองใช้งานและรวมไปถึง ในหน้าร้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเอามาเสริมทัพในทีมนั่นเองครับ ทำไมถึงเลือกและมันดีอย่างไรเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ เหตุผลที่ body ของมันเป็นสิ่งที่ผมชอบนั่นก็คือเมื่อเทียบกับมือถือนะครับ ที่จริงอะเทียบกับมือถือไม่ได้หรอกเพราะมือถือเดี๋ยวนี้มันเล็กกว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับเรือธงนะครับ อย่าง Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ เนี่ยน้ำหนักของมันนะครับ ก็หนักอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับกล้องตัวนี้กล้องตัวนี้เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ ห้าร้อยห้า กรัม รวมแบตเตอรี่รวมการ์ดแล้วก็รวมอื่นๆแล้วทำให้ในเรื่องของความคล่องตัวในการถ่ายนั้นนะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมองรุ่น M ไว้นะครับ ตัว เอ็ม ห้าสิบ ที่เป็นก่อนจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมคิดว่า เอ็ม ห้าสิบ มันเล็กไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนั้นยังไม่ครบนะครับ กับตัว อาร์ เท็น นะครับ ก็มองว่าความสามารถของเจ้าตัวนี้แต่ body ของตัวนี้เล็กกว่าทำให้รู้สึกว่าการที่ได้ตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้ได้ความคล่องตัวเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยอากิฟก็จับง่ายขึ้น สอง ในเรื่องของการ control อะไรต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็หน้าจอนั้นก็เป็นหน้าจอหมุน touch screen ได้นะฮะอันนี้ผมถือว่าดีมากๆครับ เรื่องต่อมาก็คือเลนส์ครับ ตัวเลนส์เนี้ยมันเป็นตระกูล อาร์ เอฟ นั่นเองครับ อาร์ เอฟ นั้นก็คือเป็นตระกูลใหม่ที่มีให้เลือกระหว่างตัวเลนส์ full frame และเลนส์ปกติที่เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ โดยตัวนี้มันก็คือเลนส์ของตัวที่เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ เวลาที่เราเอาตัวเลนส์ full frame นะครับมาใส่ผมเคยลองเอาช่วงที่รีวิว อาร์ แปด นะครับ เอาเลนส์ของ อาร์ แปด เนี่ยมาใส่กับตัวนี้ใส่ได้ครับ แต่ว่าภาพมันจะมีการ crop ลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ของตัวนี้เล็กกว่า แต่ว่าก็ได้ความคมที่เรียกว่าคมคายมากๆเลยทีเดียว แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณคิดว่า ใส่ตระกูลใหม่ R Series อย่างเดียวไม่ใช่ครับ ถ้าคุณหาอะแดปเตอร์แปลง อี เอฟ และ อี เอฟ เอส สามารถใส่เข้าไปได้ทำให้ในเรื่องของความหลากหลายของตัวกล้องนั้นน่ะจะมีความเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับคือเรื่องระบบโฟกัสของกล้องนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ผมใช้งานเจ้าตัวนี้หลากหลายงานมากหมายว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่าย body มือถือนะครับ หรือว่าการถ่ายอะไรต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องมีการ close up นะครับ เนี่ยแค่เราเลือกโฟกัสปุ๊บแล้วเราก็กดได้เลย อันนี้แค่เลนส์ kit นะ เพราะว่าจริงๆอ่ะอนาคตเนี่ยผมจะมีการต่อยอดกับเลนส์เพิ่มมากขึ้นอีกสำหรับในตัว Canon ดังนั้นในเรื่องของระบบต่างๆ เกี่ยวกับการ close up เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี และก็ยังมีโหมดที่เรียกว่าช่วยในการโฟกัสนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นทำให้เราสามารถเลือกนะครับ ว่าจะเป็น object แบบไหน auto คนสัตว์รถยนต์นะครับ คือตัวนี้ยังสามารถถ่ายรถยนต์ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของระบบโฟกัสที่แม่นยำมากๆนะครับสำหรับในตัวนี้ครับ ความที่มันใช้งานง่ายครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็เคยใช้ Canon ในสมัยก่อนอยู่ แล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในเรื่องของเมนูที่จัดยากนะครับ แต่ว่าพอตั้งแต่ตัว M นะครับ ก็ทำให้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นในระบบนะครับต่างๆ มันก็สามารถที่จะช่วยในการทำงานของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นและง่ายได้นะครับและฟังก์ชันต่างๆ แค่ปุ่ม Q ปุ่มเดียว เท่านี้เมนูต่างๆก็ขึ้นมาหมดแล้ว แล้วก็สามารถตั้งค่าจากตรงนี้ได้หมดเลย นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนโหมดนะครับ เนี่ยเช่นตรงนี้มันก็จะมีคำอธิบายให้เราเลือกดูได้นะครับ และที่สำคัญกล้อง Canon มีเมนูภาษาไทยนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ แต่ว่านี่ขออภัยที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมถนัดตัวภาษาอังกฤษมากกว่า เพราะว่าเวลาเราเลือกปุ๊บเข้าใจปุ๊บเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยก็สามารถดูได้แบบนี้ ก็ถือว่า Canon นั้นค่อนข้างเอาใจใส่ในเรื่องของเมนู และอีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเป็นงานด่วนนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ A plus A plus เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เรียกว่าคุณสามารถปรับได้ทั้งการแต่งสีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสั่ง touch shutter นะครับ ขนาดของไฟล์ภาพอย่างเงี้ย สามารถสั่งได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดถ่ายวิดีโอเป็นกดปุ่มแค่ปุ่มสีแดงข้างบน เท่านี้ก็สามารถที่ถ่ายได้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าง่ายดายมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับในโหมดตัว A plus เนี้ยมันก็ยังสามารถที่จะใส่ในเรื่องของ เอช ดี อาร์ พี คิว สิบ บิตด้วย รองรับกับระบบ Auto Exposure Optimizer สามารถปรับแสงสมดุลอัตโนมัติได้ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดเนี่ยอัตโนมัติทุกอย่างแค่คุณถ่ายไปก็เท่านั้นเองครับ การสั่นของเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเลนส์ kit ของ R ห้าสิบ นะครับ ในตัวของเลนส์ อาร์ เอฟ เอส สิบแปด สี่สิบห้า ก็คือเลนส์ตัวนี้นะครับ มีระบบเกี่ยวกับการสั่นก็คือสามารถการสั่นได้นิ่งถึง สี่ stop นะครับ แล้วก็ยังทำงานกับระบบดิจิตอล ไอ เอส เมื่อเราปรับเข้าสู่โหมดการถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับ จะทำให้ในเรื่องของเวลาเราถ่ายนะครับ จะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้น และยังสามารถที่จะเพิ่มนะครับ การสั่นก็คือเป็นดิจิตอล ไอ เอส อย่างนี้นะครับ เลือกเป็นแบบสูงสุดก็ได้ แต่สูงสุดจะ crop เข้ามานะครับ ปกติผมจะใช้แค่เลเวลหนึ่งก็พอแล้วนะครับ แล้วก็อาศัยความมือนิ่งนิดนึงก็จะช่วยให้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้นนะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นครับ เรื่องต่อมาคือ Touch Screen นะครับ ก็ต้องมาบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวกล้อง R ห้าสิบ นั้นรองรับระบบ Touch Screen ที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็เรียกว่าไม่เป็นสองรองใคร นอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะกด Touch Screen ต่างๆได้ Back แล้วก็เข้าสู่เมนูแบบนี้ ต้องการเข้าด่วนเนี่ยเรากดงี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเราไม่ต้องแบบกดนู่นกดนี่อะไรเงี้ย กดที่จออย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่โหมดได้ค่อนข้างรวดเร็วนั่นเองครับ มีเรื่องดีก็ต้องมีข้อแนะนำนิดหนึ่งนะครับสำหรับกล้อง Canon EOS R ห้าสิบ ครับ ก็คือหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ของมันนั้นน่ะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ข้อดีของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือมันมีให้ใช้ได้หลากหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ขายซื้อง่ายนะครับ มีที่ไหนก็มี แต่ว่ามันใช้งานได้แค่ประมาณถ่ายวิดีโอสูงสุดประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆก็แบตหมดแล้วนะครับ หรือถ้าคนเอามาทำ live streaming พูดเลยนะครับว่าอย่าไม่พอหรอกนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ เรื่องที่สองนะครับก็คือถึงแม้ว่าจะสะดวกในการชาร์จไฟด้วย Type C ครับ อย่างแบบนี้ตอนนี้คือไฟเข้านะครับ วิธีการก็คือเวลาที่เราเสียบชาร์จนะครับ ก็คือไฟเขียวจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเรากดเปิดกล้องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกโหมดกล้องนิดหนึ่งนี่ พอเปิดกล้องมาปุ๊บนะครับ คุณจะสังเกตว่าแบตเตอรี่ขึ้นสีเทาทันที นั่นหมายความว่ามันตัดไฟครับ Canon ได้ให้เหตุผลนะครับว่าการที่จะต้องทำแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เมนบอร์ดนั้นนะเกิดปัญหาในอนาคตนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องไลฟ์สดนะครับ โดยที่เราอยู่ข้างนอกอะไรแบบนี้ แนะนำว่าถ้าไฟไม่พอจริงๆเสียบ power bank เลยนะฮะน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า และหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จนะครับ ก็คือปกติเราปิดกล้องปุ๊บเนี่ย ปิดปุ๊บนะครับ รอสักพักไฟเขียวขึ้น ก็คือชาร์จได้ตามปกติ และทีนี้หลายคนก็คงอยากรู้นะครับ อันนี้คือทำ standard เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้บอกว่าจะทำแค่ตาม control script แต่ขอโทษนะครับ เราก็มีนอกสคริปต์บ้าง ถ้าเราไม่ใส่แบตกล้องจะเปิดติดไหมนะครับ ไม่ติดนะครับ Canon แล้วก็ได้เหตุให้ผลว่า คือเขาอยากให้เหมือนกับแบตเตอรี่เป็นสะพานผ่านไฟนะครับ คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ใส่แบตนะครับ ก็คือกล้องจะเปิดไม่ติดเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเมนบอร์ดมีปัญหาเช่นเดียวกันครับ ก็เรียกได้ว่าเขาออกแบบเพื่อป้องกันไม่ให้ทรัพย์สินที่มีราคาแพงอย่างกล้องของคุณอันเป็นที่รักนะครับ พังโดยง่ายนั่นเอง ดังนั้นใครที่เป็นสาย live stream กับกล้องตัวนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะมีแบตเตอรี่สำรองเอาไว้ หรือถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่มันอ่อนขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด low แล้วอะไรเงี้ยเสียบ power bank เลยครับ ช่วยได้เยอะครับ อันนี้ทดลองมาแล้วกับตัว แม้ว่าอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของระบบว่า เอ้ย จะต้องชาร์จแล้วไปใช้งานต่อ แต่มัน save กล้องทำให้กล้องนั้นสามารถใช้งานได้นานนั่นเองครับ สรุปนะครับ เอาเป็นว่าในภาพรวมกับกล้องตัวนี้นะครับ ด้วยราคานะครับอยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทเนี่ย คุณได้กล้อง Vlog ที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพดี คล่องตัวเล็กและน่ารักพกพาสะดวก แถมมีให้เลือกสองสีระหว่างสีดำและสีขาวนั่นเองครับ ในกล้องตัวนี้นะครับกับความโดดเด่นที่มีทั้งฟังก์ชันเสียบอะไรต่างๆก็ได้ เสียบไมค์ก็ยังได้ เสียบนู่นนี่นั่นได้หมดเลย ทัชสกรีนไว และก็การทำงานต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมาก การเปลี่ยนเลนส์ก็เปลี่ยนง่าย และก็ที่สำคัญครับ สามารถใช้ไฟด้วย ยู เอส บี Type C แล้วก็ทำไลฟ์ได้ด้วยกับกล้องตัวนี้ ผมคิดว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าจบแบบ all in one เลยสำหรับ Canon EOS R ห้าสิบ ตัวนี้นั่นเองครับ แม้ว่าจะมีจุดด้อยบ้าง แต่ถ้าลองเลือกแล้วแล้วลองใช้งานจริงอ่ะ ถ้าใครที่เป็นสายแบบประมาณว่าอยู่ระดับกลาง intermediate ไม่อยากไปทาง full frame หรือไม่อยากไปทาง ตัวที่เล็กกว่านะครับ อยากเปิดใจลองกับกล้องตัวนี้นี่ก็คือทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนะเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน Facebook dot com slash biggliveblog ครับ